สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแบม Answer Tarot of Love อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแบมจะมาทำ Random พิเศษเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับคุณทุกคนนะคะ ที่ได้มาพบคลิปนี้กันนะคะ หัวข้อของวันนี้นะคะก็คือใครที่จะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณอีกครั้งนะคะ มีอีกครั้งด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ถ้าคำว่าอีกครั้งเกิดขึ้นเนี่ยจะใช่คนในใจคุณไหมนะคะ คำทำนายนะคะ เป็นคำทำนายแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครนะคะ อาจจะเกิดขึ้นจริงตามคำทำนายหรืออาจไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าดวงโดยรวมโดยกว้างนี่คือใครก็ได้นะคะ เข้ามาดูคลิปนี้ได้ทุกคนเลยทั้งโลกเลยที่เข้าใจภาษาไทยนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ ก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดีพลังงานที่บวกเท่านั้นนะคะ หากฟังแล้วตรงไหนคุณไม่สบายใจ แล้วก็อย่าเก็บไปคิดให้มันวุ่นวายจิตใจให้มันปวดหัวเลยนะคะ รับเอาไปแต่สิ่งดีๆดีกว่านะคะ แล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญให้กับผู้อ่านได้ทำคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันเลยนะคะว่า ใครนะคะที่จะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณเร็วๆนี้นะ เดี๋ยวใช้สำรับอื่นบ้างดีกว่า อุ้ย <laughs> ขอโทษนะคะ ขวดน้ำหล่น คนคนนี้เขาจะเป็นใครคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานนะคะ ของเขาก่อนเลย ขอทราบพลังงานนะคะ ของบุคคลคนนี้นะคะ ที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ ของคนที่มาพบคลิปนี้นะคะ หรือว่าเขาเป็นใครนะคะ ขอให้ไพ่ได้บอกด้วยนะคะ โอ้ The Hermit สี่ดาบ เจ็ดไม้เท้า โอเค ห้าดาบ Justice แปดดาบ โอ้ ดาบเยอะจังเลย รอบนี้ โอเค Judgment ขอวางนี้นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะมันนิ่งเงียบกันไปแล้ว นะคะ ถ้าเกิดว่าเกิดเรื่องเกิดราวมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันนะคือตอนนี้ช่วงเวลานี้ต่างคนต่างสงบจิตสงบใจลงแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะลุกเป็นไฟหรือว่ามีคำพูดที่รุนแรงนะคะ ต่อกันและกันมา แบบว่ามาอย่างยาวนานพอสมควรในการที่ ทะเลาะกันนะคะ ทะเลาะกันมาสักพักนึงนะคะ และทีนี้ก็ จบไปแล้วนะคะ ก็ต้องพูดว่าจบไปแล้วแหละ เพราะว่าสี่ดาบเกิดขึ้นนิ่งเงียบมากนะคะ ความสัมพันธ์นี้ได้นิ่งเงียบ ไม่คุย ไม่ติดต่อ ไม่อะไรต่อซึ่งกันและกันเลย แต่ ในใจลึกๆก็ยังเหงา ก็ยังคิดถึงกันทั้งสองฝ่าย ต้องพูดแบบนี้นะคะว่า ทั้งสองฝ่ายก็ยังคิดถึงกัน ยังคิดที่จะกลับมาเพื่อสานสัมพันธ์กันนะ เพราะว่าเจ็ดไม้ขึ้นนี่คืองานยาก ตอนที่ทะเลาะกันนะน่าจะรุนแรงพอสมควร ไม่ใช่แค่คุณทะเลาะกับเขา มีมือที่สามด้วย มือที่สามมาจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเป็นครอบครัวของแต่ละคนนะ เข้ามายุ่งเกี่ยวด้วย ทำให้เรื่องมันบานปลายไปกันใหญ่นะคะ ถึงกับขั้นที่แบบว่า คุณมองหน้ากันไม่ติด คุณมองหน้ากันไม่ติดเลย นะคะ ไม่มีทางออก ช่วงเวลานั้นนะ พูดถึงช่วงเวลานั้น พลังงานที่ผ่านมานะคะ ของคุณและเขานะ ช่วงเวลานั้นนะคือ โอ้ พูดแล้วมันรุนแรงเหมือนกันเนาะ เรื่องนี้ คือไม่มีทางออก มืดแปดด้านในความสัมพันธ์นะคะ มืดแปดด้านในความสัมพันธ์ไม่มีทางออก ไม่พบ ไม่พูด ไม่คุย ไม่สื่อสาร ไม่พูดจากับใครเลย ต่างคนต่างเก็บตัวเงียบ บอกตรงว่าเงียบจริงๆ ไม่ได้เงียบธรรมดา ถ้าถามว่าเงียบขนาดไหน เต็ม10ให้100นะคะ เพราะว่า The Hermit ติดกันเลยกับสี่ดาบ ทะเลาะกัน หันหลังให้กัน บางคนดึงมือที่สามมาเกี่ยวข้องนะ บางคนบางคู่ที่ได้มาพบคลิปนี้ บางคนคุณดึงมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ มันก็เลยต้องเป็นเหตุชนวนให้ เกิดรักร้าวหึงหวงกันขึ้นมานะคะ หรือมือที่สามมาจากครอบครัวคุณ แต่ทีนี้ถ้า judgment ขึ้นมาขนาดนี้ ยังไงก็ต้อง มันต้องมีโอกาสได้โคจรกลับมาแหละ เพราะว่าตอนนี้เราถามหาความสัมพันธ์ ถามหาพลังงานนะคะ คนที่จะเข้ามาพิชิตหัวใจคุณอีกครั้ง เนี่ย พลังงานเขาเป็นอย่างนี้ แล้วถ้าจะพูดว่าไม่ใช่คนเก่ามันก็ไม่ได้นะคะ มันรุนแรงพอสมควรนะคะ ขอบอกเลยนะว่า ความสัมพันธ์นี้รุนแรงพอสมควรตอนที่จบที่จากนะคะ ไม่ใช่เล่นๆ ถึงกับมองหน้ากันไม่ติดเลย แต่ในใจลึกๆก็คิดอยู่ว่า ไม่น่ามีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตรักในชีวิตคู่ของเราเลย น่าจะเป็นแบบว่า ทุกวันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเรายังได้อยู่ด้วยกันอยู่ นะ เพราะว่าต่างคนก็ต่างคิดถึงห่วงหากันนะคะ มาโอเค เรามาดูต่อ พลังงานชัดเจนนะคะ8 เหรียญนะ โอ้แฮงแมน รอคอยนะคะ รอคอยแบบว่าตีลังการอเลยค่ะ หมายถึงว่า รอแบบรอแล้ว รออีกรอ รอ รอ รอว่าสักวันหนึ่งจะได้กลับมา รอแบบไม่ เขาเรียกอะไร ไม่ปล่อยวางเลย นะคะ ยึดติดแล้วก็ ทั้งยึดติดทั้งเครียดทั้งโอ้โหถาโถมนะคะ พูดตรงๆนะว่าหนัก อุ้ยทำไมหนักจังอะ10 ดาบ ไม่ธรรมดานะคะ บางคนถึงกับขั้นป่วยจิตตกเลยนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ผ่านมากับคนคนนี้นะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณเนี่ย เฮ้ย ทำไมไพ่มันแรงจัง เขาอยากจะรักคุณนะ เขาอยากจะกลับมารักคุณอีกนะคะ อยากจะรัก อยากจะดูแลคุณ ยังอยากจะมีคุณในชีวิตอยู่ แต่มันก็เกิดความลังเลขึ้นทั้งสองคนนะคะ โอเค โอ้ ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไพ่ติดกันขึ้นมา สำรับนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะคะ เนี่ยวันนี้เพิ่งเอามาใช้นะคะ คุณดูไพ่นะคะ เนี่ย คิงควีนขึ้นมาคุณเป็นคู่กัน ถึงว่าล่ะทำไมถึงจะได้กลับมาหากัน และจะได้กลับมาพิชิตใจกันอีกครั้ง โอเค เดี๋ยวเรามาเจาะลึกกันไปเลยนะคะ เราพอจะรู้แล้วแหละว่าพลังงานที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันไปเลยทีละประเด็นเลย อาชีพอะไร ลักษณะท่าทางบุคลิกเป็นยังไงนะคะ รวมไปถึงนิสัยใจคอแบบคร่าวๆ แบบรวมๆนะคะ แต่จะเจาะลึกให้นะคะ โอเค เรามาดูอาชีพของเขากันเลยนะคะ อาชีพของคนคนนี้นะคะ คนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ย แล้วคนที่จะ เข้ามาพิชิตใจคุณอีกครั้ง หรือว่าเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งเนี่ย คนคนนี้เขาเป็นอาชีพครู นักวิชาการ นักบัญชีนะคะได้ หรือผู้เชี่ยวชาญนะคะ ในด้านสาขาอาชีพที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะตัวของเขานะคะ หรือนักวิทยาศาสตร์นะคะ นักทดลอง นักค้นคว้าอะไรอย่างเงี้ย ได้หมดนะคะ แล้วก็จะมีทนายทำไมกับกฎหมายนะคะอัยการผู้พิพากษานักปกครองข้าราชการได้ทุกอย่างนักบัญชีนักวิเคราะห์ตลาดหลักทรัพย์นะคะทำงานเกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยได้ฝ่ายบัญชีเกี่ยวกับนักบัญชีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะหรือเป็นเจ้าของธุรกิจ นะเจ้าของกิจการใหญ่โตนะคะ เป็นคนที่มีฐานะดีมั่งคั่งร่ำรวยนะคะเจ้าของธุรกิจเด่นนะเพราะว่า King Queen ขึ้นมาคุณเป็นคู่กันนะคะแล้วไพ่เปิดขึ้นมาติดกัน2ใบเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับรูปพรรณสันฐานบุคลิกบ้างนะคะ โอเคถ้าเป็นผู้หญิงนะจะ ไปทางผิวสองสีแต่ไม่ถึงกับแทนไม่ถึงกับผิวคล้ำนะคะค่อนข้างไปทางขาวนะคะ อวบท้วมนะคะภูมิฐานนะคะสง่างามแบบผู้ใหญ่เธอมีใบหน้ามีรอยยิ้มที่ ชัดเจนมากเธอยิ้มเก่งคนคนนี้ยิ้มแล้วสวยมากอะไรเงี้ยนะคะถ้าเป็นผู้หญิงถ้าเป็นผู้ชายก็แบบตัวสูงใหญ่ขาวนะคะ แต่จริงๆแล้วจิตใจเธอเนี่ยค่อนข้างมีเมตตามากนะชอบ <coughs> ขอโทษนะคะชอบทำบุญชอบสวดมนต์หรือชอบแบบว่าเดินทางไปทำบุญในที่ต่างๆนะราศีมีนกรกฎพิจิกได้นะคะ แล้วก็ธาตุน้ำเนาะแล้วก็ธาตุดินก็เด่นพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุ มาครบเลยนะคะธาตุลมด้วยนะคะเมถุนตุลกุมก็ได้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู <laughs> มาครบทุกธาตุแต่ที่เด่นมากๆคือธาตุดิน พฤษภกันมังกรกับธาตุ ลมเมถุนตุลกุมเนี่ยเด่นมากๆสองธาตุนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า บางคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะ พูดเลยนะคะว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้มาเจอกันต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็นะคะบุคลิกที่เด่นๆหรือว่าลักษณะ นะคะที่เด่นๆของเขาคนนี้ก็คือ รวย เป็นคนที่มีความมั่นคงในด้านหน้าที่การงานการเงิน เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้ไม่ว่าจะหญิงหรือชายนะคะขอบอกเลยว่าฐานะมั่นคงมากๆนะคะในทางด้านการเงินการงานเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วนะคะชีวิตสะดวกสบายชอบความสะดวกสบายในชีวิต คือตั้งแต่เส้นผมจรดปลายเท้านี่คือแบรนด์เนมทั้งหมดเลยได้นะคะเป็นคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะ ชอบใช้ชีวิตหรูหรา เอ้าทำไมเขาจะทำอย่างนั้นไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ เพราะว่าเขาเพียบพร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เขาอาจจะครองความเป็นโสดอยู่จนมาเจอคุณอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าคุณนั่นแหละที่คบกันแล้วเลิกลากันไป แล้วก็จะได้กลับมาเจอในลักษณะแบบนี้อีกนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นคนนิ่งๆนะ จริงๆ นิ่งๆ คือเขาทำอะไรแล้วเขาจะคิดถึงผลกำไร เป็นใหญ่นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยยิ้มแย้ม แต่ไม่ถึงกับบึ้งตึงนะคะ แล้วก็ชอบความเป็นอยู่ที่หรูหรา ชอบน้ำหอมแพงๆ ชอบใช้ของแพงๆ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชอบช่วยเหลือคนนะ แต่ถ้าช่วยเหลือคนไม่ใช่ว่าช่วยไปหมดซะทุกคน ช่วยคนที่เขารู้จักนั่นแหละ ชอบช่วยเหลือนะคะ เป็นผู้นำนะคะ บอกเลยนะ แล้วก็มีการศึกษาดี มีสังคมนะคะ ของเขานะกว้างขวาง คนรู้จักเยอะแยะมากมาย หรือทำงานเกี่ยวกับธุรกิจกลางคืนได้ เกี่ยวกับการพนันบ่อน บอล โต๊ะบอลอะไรอย่างเงี้ย เปิดบ่อนอะไรอย่างเงี้ยได้ ขายหวย ขายเบอร์อะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ เกี่ยวกับการพนันน่ะได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยในหน้าที่การงาน ไม่ว่าจะหยิบจับอะไร ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจมืด เขาก็ประสบความสำเร็จของเขานะคะ แล้วก็ ไม่ว่าเขาจะทำอะไรนะ คนคนนี้นะ หยิบจับอะไรก็ เป็นเงินเป็นทองไปหมด ทำมาหากินเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมาก แต่ความรักไม่ค่อยไหลลื่นเท่าการทำมาหากิน คือการทำมาหากินนี่คือเต็มร้อยก็ได้ร้อยนะคะ ความรักนี่คือว่าจะเอาไว้เป็นรองนะคะ ของคนคนนี้นะ คิดแต่จะหาเงินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หาเงิน เพราะว่าเขาถนัดไง เขาทำงานเก่ง เขาหาเงินเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีนี้การกลับมา ขอพูดถึงการกลับมาก่อน ถ้าเกิดว่าคนอย่างนี้นะคะ แล้วการกลับมาได้เจอกันเขาก็น่าจะพัฒนาตัวตนของเขาไปในทางที่ดีได้ เพราะว่าที่ผ่านมาเขารู้แล้วว่าบทเรียนมันคืออะไรนะคะ แต่ถ้าหากเป็นความรักครั้งใหม่ที่เข้ามาทักทายคุณ หรือเขาจะกำลังเข้ามาจีบเข้ามาพิชิตใจคุณ ถ้าเกิดคุณเจอคนในลักษณะอย่างนี้ ถ้าคุณมองข้ามได้นะว่าเขาบ้างานเกินไป ชอบทำมาหากินขยันเกินไปอะไรเงี้ย ก็ให้คุณแบบว่า มองกลางๆไว้แล้วกันค่ะ นึกถึงว่าโอเค เขาทำเพื่อเรา ทำเพื่ออนาคตที่ดี แต่จริงๆแล้วเขาก็มั่นคงอยู่แล้วนะคะ แต่คนคนนี้คือให้อยู่บ้านเฉยๆเขาก็ไม่เอา เขาก็ต้องออกไปทำงาน ทำนู่นทำนี่อะไรของเขา มีช่วงเวลาผ่อนคลาย มีช่วงเวลาพักผ่อนคืออยู่กับบ้าน อยู่กับครอบครัว อยู่กับภรรยา อยู่กับสามี อยู่กับลูกๆ อะไรเงี้ย เนี่ยคือสิ่งที่เขาคิดหวังเอาไว้ว่าจะเป็นนะคะ แต่ทีนี้ตอนนี้คือยังไม่มีใคร หรือว่าการกลับมาของใครบางคนเนี่ยคือเขาคิดดีแล้วว่าโอเค ยังไงก็ในเมื่อมันตัดกันออกจากหัวไม่ได้ ไม่เคยลืมได้เลยก็ อยากจะกลับมาอยู่นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมา ไพ่มันขึ้นมาหนักเหมือนกันนะดาบเกือบทุกเล่มเลยนะคะ ขึ้นมานะคะ คือแน่นอนว่าต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ เจ็บแบบจบแบบโอ้โหจบแบบเจ็บๆมากๆเลยนะคะ เป็นแผลลึกนะคะเนี่ยแหละคือคนคนนี้แหละที่จะเข้ามาพิชิตใจคุณและสมานแผลให้คุณอีกครั้ง ก็คือคนที่เคยทำให้คุณ เจ็บ แล้วก็เลิกลากันไปนั่นเองนะคะ เพราะมันเด่นจริงๆเราก็ต้องพูดแบบนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่า แนวโน้มล่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร หรือการกลับมาของใครสักคนที่ทำกับเราแบบนี้พลังงานที่ผ่านมาเนี่ยจะเป็นยังไง กลับมาแล้วดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเปิดไพ่ต่อกันค่ะ ขอดูแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์นะ โอ้ ไพ่หล่นกระเด็นออกมานะคะ The Star แนวโน้มคือเขาอยากกลับมาเป็นครอบครัวของคุณนะคะ เดี๋ยวขอแบมจัดไพ่ใหม่นะคะ The Star มาเลยนะคะ พอถามหาแนวโน้มนะ แนวโน้มความสัมพันธ์และบทสรุปนะคะ จะเป็นอย่างไร สามดาบ มีคนอื่นจริงๆแหละตอนเลิกลากันไปนะคะสำหรับบางคนนะ The Fool จะไม่มีแล้วนะคะ เรื่องอย่างนี้นะคะ Queen of Wands กลับมาชัดเจนนะคะ จริงจังอย่างแน่นอน โอ้ The Empress สามเหรียญ หกเหรียญ ขอโอกาส โอเค เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอเปิดไพ่ก่อน King of Wands King ถือไม้ โอ้ King Queen ขึ้นมาสองคู่เลยนะ คุณเป็นคู่กันจริงๆแหละ Page of Swords โอเค Temperance Two of Cups เก้าดาบ แปดไม้ โอเค The Lover โอเค เดี๋ยวเรามาดูแนวโน้มกันต่อเลยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะคะ หรือว่าบทสรุปจะเป็นยังไงนะคะ เขาในใจลึกๆเขานะคะ ในการ หวนคืนกลับมาคุยกันพูดถึงคนเก่าก่อนนะ เขาอยากมาขอโอกาสคุณนะ แต่ เขาหาทางอยู่ หาทางเข้ามาอยู่นะคะ ทีเนี้ย เขาน่ะอยากจะรักอยากจะดูแลคุณนะ และยังหวังยังมีความหวังอยู่เต็มเปี่ยมว่าอยากจะเป็นครอบเป็นครัวกับคุณอีกครั้งนะคะ อยากจะอยู่ลงหลักปักฐานกับคุณนะคะ อยากจะเป็นอิสระจาก จากเรื่องราวที่มันไม่ดีเรื่องราวร้ายๆต่างๆที่เกิดขึ้นจากการกระทำของเขาเองเขาก็รู้นะว่าสิ่งที่เขาทำทำให้คุณเจ็บปวดทุกข์ทรมานนะคะ คุณเจ็บปวดเสียใจจากการกระทำของเขามามากเขาก็รู้นะคะเขาพยายามที่จะหาทางติดต่อมา <coughs> บางคนน่ะบล็อกกันไปแล้ว คุณน่ะบล็อกเข้าไปทุกช่องทางนะคะเขากำลังหาทางอยู่3เหรียญติดกับ6เหรียญนั่นคือว่าหาทางวางแผนอยู่นะว่าจะเข้าหาคุณยังไงดีให้ถูกจุดนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นได้นะแต่การกลับมาครั้งนี้เหมือนการกลับมาเริ่มต้นใหม่จริงๆนะคะเริ่มต้นใหม่เลยนะเริ่มต้นใหม่จริงๆเลยว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่ใช่มาแล้วแบบว่า กลับมาแล้วปุ๊บก็อีกเดือน2เดือนแต่งเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะมันต้องค่อยเป็นค่อยไปก่อนพระไพ่ในลักษณะเนี้ยแต่มันมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนตอนนี้มันก็มีแล้วการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากอีกฝั่งนั้นนะคะ ทั้งตามส่องตามดูนะคะทั้งอยากจะหาทางกลับเข้ามาการกลับเข้ามาคือจะต้องกลับมาจริงจังอย่างแน่นอนนะคะถ้าไม่จริงจังก็ไม่เป็นผลดีในความสัมพันธ์นี้เขาก็รู้ตัวดีว่าการกลับมาครั้งนี้จะต้องจริงจังเขาหาทางอยู่นะเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะบอกเลยนะคะ <coughs> คิดถึงมากๆอยากกลับมาอยากหาทางติดต่อเข้ามานะคะเป็นหญิงรักหญิงได้นะชายรักชายได้ชายหญิงก็ได้นะคะ ความสัมพันธ์หลายรูปแบบนะคะไม่จำกัดเพศไม่จำกัดวัยนะคะ ทีนี้ในความหวังนั้น ก็ยังอยากจะให้สมหวังอะนะคะคนคนนั้นนะหมายถึงคนที่จะเข้ามาพิชิตใจคุณอะนะคะดูแล้วมันก็โอเค ก็ยากลำบากอยู่เพราะว่ากว่าคุณจะทำใจและอยู่ตรงจุดนี้ได้อยู่ในที่ของคุณที่มีความสุขได้ตรงนี้ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันนิ่งเงียบกันจริงๆไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อคือหายจากกันไปเลยหายจากชีวิตของกันและกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทีเนี้ยคือตอนนี้แหละ คนคนนั้นน่าจะเป็นฝ่ายส่องฝ่ายตาม นะคะหรือถ้าเป็นความรักครั้งใหม่นะคะคุณก็จะเจอผ่านเว็บเดทนะเจอผ่านโลกออนไลน์นะคะเจอคนที่ถูกใจเจอคนที่รักที่ชอบที่ฐานะรูปร่างหน้าตาตามที่ได้บอกไปนะคะน่าจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่ขอพูดก่อนว่าคนเก่ามันเด่นกว่าคนใหม่กองนี้หัวข้อนี้นะคะ ทีเนี้ย การกลับมาจริงจังมันไม่พอการกลับมาครั้งนี้คุณใจลึกๆคุณก็อยากจะเรียกร้องถามหาความยุติธรรมจากเขาในสิ่งที่คุณได้สูญเสียไปทั้งความเจ็บปวดเสียใจทั้งการร้องห่มร้องไห้สูญเสียความไว้วางใจสูญเสียความเชื่อใจ นี่แหละถึงบอกว่าถ้าการกลับมาครั้งนี้จะต้องมาเริ่มใหม่กันจริงๆ คือเริ่มใหม่เลยอ่ะจีบกันใหม่เลยแล้วก็แบบว่า จะดูซิว่าจะไปได้สักแค่ไหนอะไรประมาณนี้คุณก็จะพูดอย่างนี้นะคะหมายถึงว่าคุณก็คิดอย่างนี้ว่าจะดูซิว่าคนคนนี้เขาจะไปได้สักแค่ไหนจะยังจะมีอีโก้อย่างนั้นอยู่ไหมยังจะ ไปยุ่งวุ่นวายกับคนอื่นอีกไหมนะคะหรือจะทำแบบเดิมอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะรอดูเขาแต่แนวโน้มมันออกมาดีอยู่นะคะดีตรงไหนดีตรงที่ว่าความจริงจังเกิดขึ้นในจิตใจของใครบางคนนะคะมีความหวังความฝันว่า จะอยากลงหลักปักฐานกันอยากจะมีคุณในชีวิตอยากจะมีคุณเป็นครอบครัว King Queen ขึ้นมา2คู่นี่ไม่ธรรมดานะคะบอกเลยว่าเป็นคู่แท้แน่นอนเป็นเนื้อคู่และสามารถพัฒนาจะเป็นคู่แท้จนถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานแน่นอนเขาอยากจะให้คุณเป็นศรีภรรยาของเขานะคะและคุณถ้าสำหรับบางคนก็อยากจะให้คุณเป็น สามีที่ดีสำหรับเขาเหมือนกันเป็นคนรักเป็นคู่ครองที่ดีนะคะแต่ความสัมพันธ์นี้บอกเลยว่า ตอนจบมันยากมันลำบากมันหนักมันเหนื่อยแต่พอการกลับมาเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้คือมันต้องให้เวลา ในความสัมพันธ์นี้มากๆ กว่าจะลงเอยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะแต่สามารถพัฒนาจะเป็นเนื้อคู่ได้เป็นรักแท้จนถึงขั้นแต่งงานได้นะคะความเป็นคู่เนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละเพราะไพ่ได้บอกแต่จะสามารถพัฒนาจนเป็นรักแท้คู่แท้จนถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานกันเลยนะมีแต่ต้องใช้เวลานะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนเสียงพูดเสียงไอเสียงจามอะไรอย่างนี้นะคะเข้ามาแทรกบ้างนะเพราะว่า พี่สาวนะคะไม่สบาย แล้วทีนี้ ทั้ง The Lover ทั้งสองถ้วยทั้ง The Temperance ขึ้นมาเนี่ยคือ ยังไงก็ กลับมาอยู่ดีนะคะยังจะกลับมาเป็นคนรักกันเป็น อยู่ในความสัมพันธ์ของกันและกันอย่างนี้อยู่ดีนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณแล้วแหละว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมเพราะไพ่แห่งการขอโอกาสอ้อนวอนกันน่ะมันเกิดขึ้นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า รู้แล้วแหละว่าความสัมพันธ์นี้จะมีแนวโน้มไปทิศทางไหนและจะลงเอยอย่างไรนะคะ ทีนี้เรามาดู Oracle นะว่า นางฟ้านะคะอยากจะบอกอะไรเรานะคะที่ได้มาพบคลิปนี้นะคะ หรืออยากจะแนะนำอะไรนะคะ กระเด็นไปไกลเลย ทำไมกล้องมันเอียง บางคนนะ ขอพูดหน่อยนิดนึงสำหรับบางคนอาจจะคิดว่า ความรักครั้งนี้ของคุณมันจบไปแล้วและมันยากเหลือเกิน บางทีมันอาจจะเป็นไปไม่ได้สำหรับบางคนนะคะ บางคนคุณอาจจะคิดไปถึงขั้นนั้นแล้วว่า มันเป็นไปไม่ได้หรอกสำหรับฉันและเขาทำไมมันเจ็บปวดเหลือเกินมันยากเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ใครจะไปรู้โชคชะตานำคุณทั้งสองมาพบกันเห็นไหม Let go of control issue บางสิ่งบางอย่างที่คุณควบคุมมันไม่ได้อะ ไม่ว่าสถานการณ์อะไรที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปตามธรรมชาตินะ เมื่อถึงเวลาก็จะได้พูดได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันนะ ยังไงก็ต้องปล่อยกันไปก่อนนะคะ ปล่อยสถานการณ์ยุ่งยากลำบากไปก่อนนะคะ เห็นไหมไพ่ล้อกันหมดเลยนะ forgiving and learning คุณต้องให้อภัยกันและเรียนรู้กันใหม่อีกครั้ง ถึงบอกว่ายังไงกลับมาก็คือได้เริ่มใหม่นับหนึ่งเลยอะนะคะ อุ้ย soulmate เห็นไหม บอกแล้วว่าคุณเป็นคู่กัน เพราะว่า King Queen ขึ้นมาสองคู่อะไม่ธรรมดานะคะ คุณดึงดูดกันนะคะ คุณมีแรงดึงดูดแรงปรารถนาต่อกันและกันนะสูงมาก ไม่ว่าจะห่างจะนิ่งเงียบกันไปนานสักแค่ไหนนะคะ ใจลึกๆคุณก็อยากจะอยู่ด้วยกัน อยากจะกลับคืนหากันนะคะ อะไรเอ่ย หล่นลงมาหนึ่งใบ โอ้ separation จริงๆด้วยอ่ะ คุณต้องแยกจากกันไปก่อนนะ ถึงจะได้หวนคืนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนคู่ทวินเฟลมเลยอ่ะ เพราะว่าไพ่มันหนักมาก มันมีแต่ดาบขึ้นมาทั้งหมดเลยนะคะ ดาบไม่ใช่ดาบธรรมดา ตั้งแต่8ดาบขึ้นมาเนี่ย มาหมดเลยนะคะ เฟิร์สเห็นไหม เดี๋ยวจะได้กลับมาหากันนำมาจีบกันใหม่นะคะ Retreat นะคะ จะได้ใช้ช่วงเวลาด้วยกัน เหมือนทั้งโลกนี้มีแค่เราสองคน Keep an open mind นะคะ ถ้าหากคุณยังรักเขาและรอเขาสำหรับบางคนนะ คุณก็ควรเปิดใจนะคะ หรือว่าถ้าคุณบอกว่าไม่เอาหรอกค่ะ เจ็บเกินไป ก็โอเค งั้นก็ปล่อยไปเลยนะคะ ก็เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ๆได้เลยนะคะ บางคนมีลูกด้วยกันแล้วนะ หรือว่าการกลับมาของใครสักคนในครั้งนี้นะ จะนำพาความสุขความสมหวังมาให้คุณ เหมือนคุณกับเขากลายเป็นแบบ 14 อีกครั้งเลยนะ ขออีกหนึ่งใบพอนะคะ เดี๋ยวขอสับ หนึ่งใบ นะคะ หล่นมาแล้ว อุ๊ย ดูเหมือนไพ่จะหัก You deserve love นะคะ คุณคู่ควรที่จะรัก และคุณก็คู่ควรที่จะถูกรักนะคะ เพราะว่าคุณน่ารัก เพราะว่าคุณมีค่า แล้วก็คู่ควรนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับหัวข้อใครที่จะเข้ามาพิชิตใจคุณได้อีกครั้งนะคนคนนี้ใช่คนในใจคุณไหมคะตามที่ไพ่ได้อ่านมานะแบมขออวยพรให้ทุกคนนะคะสุขสมหวังในความรักแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านนะคะในสิ่งที่คุณหวังในสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ อย่า <coughs> ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจนะคะที่สำคัญให้กับแบมนะคะได้ทำคลิปดีๆต่อๆไปนะคะหรือว่าถ้าอยากจะทักทายกันนะคะทักทายกันพูดคุยกันให้กำลังใจกันก็ ทักมาได้ใน Facebook ข้อความ Facebook นะคะ Messenger Facebook นั่นเองนะคะแบมได้ทิ้งลิงก์ไว้แล้วนะคะมีทั้ง Facebook ทั้ง TikTok ทั้ง IG นะคะ ตอนนี้กำลังหาเวลาไปทำอยู่ไปสร้างไปอะไรไว้แล้วแหละค่ะก็ลงบ้างไม่ลงบ้างเพราะว่างานยุ่งนะคะ ก็เลยมาทุ่มให้กับตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวพอมีเวลาว่างอะไรอะไรลงตัวแล้วก็จะค่อยๆไปทำในช่องทางอื่นต่อด้วยนะคะยังไงฝากด้วยนะคะฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะฝาก TikTok ฝากเพจ Facebook ฝาก IG ด้วยนะคะแบมได้ทิ้งลิงก์ไว้แล้วอยู่บน มันเป็นลิงก์อยู่บน เขาเรียกอะไรนะอยู่บนหน้าปกค่ะหน้าปกเฟซหน้าปก YouTube ของแบมนะคะเข้าไปคลิกดูได้เลยมันจะเป็นลิงก์เป็นรูป IG รูปเฟซแล้วก็รูปโลกที่เป็น TikTok นะคะก็มีนะคะยังไงฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ